วันที่21กรกฎาคมพุทธศักราช2553เวลา8นาฬิกา30นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสถาบันวิทยา,าศาสตร์ชีวภาพแห่งนครเซี่ยงไฮ้ทอดพระเนกกิจกรรมมหาวิทยาลัยเด็กในเซี่ยงไฮ้กิจกรรมนี้ศูนย์ให้บริการแลกเปลี่ยนทางวิชาการของเยอรมนีหรือ D A A D ร่วมกับสถาบันวิทยา,าศาสตร์ชีวภาพแห่งนครเซี่ยงไฮ้จัดขึ้น ตามแนวคิดมหาวิทยาลัยเด็กซึ่งเริ่มเคลนที่มหาวิทยาลัยที่บิรเงนประเทศเยอรมนีโอกาสนี้สมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมร,ราชกุมารีมีพระราชดำรัสช่วง for mehrere j a h r habe ich mit großen Interesse v n der Kinder Universität in Tübingen gehört. Mich hat r fasziniert, wie dort bekannte Wissenschaftler ihre Ideen an Jüngsten Mitglieder der Gesellschaft weitergehen. Ich war sehr überrascht davon zu erfahren, dass es er eine solche Veranstaltung auch hier in Shanghai gibt. Deshalb freue ich mich sehr, dass ich heute bei Ihnen sein kann und mit meinen eigenen Augen sehr wie diese originelle Kinderuniversität funktioniert. Ich möchte mich also ganz herzlich für die Einladung bedanken. Technology. เรื่องมหาวิทยาลัยเด็กจัดขึ้นเพื่อความเข้าใจอันดีระหว่างสังคมกับมหาวิทยาลัยในฐานะเป็นแหล่งวิชาการขั้นสูงนำความรู้ขั้นสูงมาปรับให้ง่ายให้สังคมทั่วไปได้เข้าใจและนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์รวมทั้งส่งเสริมให้เด็กได้เข้ามารับรู้บรรยากาศการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยเป็นการเตรียมเด็กนักเรียนสำหรับการศึกษาขั้นอุดมศึกษาโโการดำเนินการมหาวิทยาลัยเด็กนี้มีหลายรูปแบบ อาจเป็นการบรรยายในห้องใหญ่การศึกษานอกสถาน arts, ที่การทดลองในห้องทดลองมหาวิทยาลัยเด็กทังนได้วิทยาศาสตร์จัดขึ้นเพื่อส <wie> ่งเสริมให้เด็กมาเลือกเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคมีฟิสิกส์ชีววิทยา <Power. S 1> ซึ่งเป็นที่นิยมเรียนน้อยลงในเยอรมนีอาจารย์ในมหาวิทยาลัยพยายามตั้งโครงการเรียกว่าทัวร์แลบเพื่อให้เด็กมีโอกาสได้สัมผัสวิชาวิทยาศาสตร์โดยตรง ได้ทดลองเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เป็นประโยชน์และสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันกิจกรรมมหาวิทยาลัยเด็กนนครเซียงไฮ้นี้ DAD จัดร่วมกับสถาบันวิทยาศาสตร์ชีวภาพแห่งนครเซียงไฮ้เน้นเรื่องสภาพแวดล้อมการรู้จักนำของที่เสียแล้วมาใช้ให้เป็นประโยชน์การทดลองที่ได้ทอดประเน็รมีเรื่องการทำกระดาษจากกระดาษเก่าการทำพลาสติกจากนม การทำหมึกจากน้ำชาอันนับเป็นเรื่องเคมีและการใช้วิชาเคมีมารีไซเคิลสิ่งต่างๆสมเด็จพระเทพร,รัตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดประเนตรการทดลองของเด็กๆเ,เหล่านี้ด้วยความพอพระทยัยที่เห็นเด็กๆกระตือรือร้นในการเรียนและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างสนุกสนาน ในตอนบ่ายสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งสเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่จัดงานมหกรรมเอ็กซ์โปโลกนานครเซียงไฮ้ฝั่งตะวันตกเพื่อทอดพระเนศสาราตัวอย่างเมืองน,นครเซียงไฮ้งานมหกรรมเอ็กซ์โปโลกครั้งนี้เปิดโอกาสให้เมืองต่างๆจากทุกมุมโลกแสดงความสำเร็จในการพัฒนาเมืองของตนเพื่อเป็นตัวอย่างเมืองที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการและเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการพัฒนาการแก้ไขปัญ และการใช้เทคโนโลยีในการสร้างสรรค์และพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชากรในเมืองแบ่งการจัดแสดงออกเป็น4ส่วนคือบ้านเมืองน่าอยู่เมืองที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากมรดกทางประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีสร้างสรรค์กับการรักษาสิ่งแวดล้อม ศาลาตัวอย่างเมืองนครเซี่ยงไฮ้ตั้งอยู่ในโซนอาคารนำร่องเชิงนิเวศแห่งแรกของจีนณเขตหมิ่นหางนาครเซี่ยงไฮ้เป็นอาคารที่มีจุดเด่นด้านการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการบริหารจัดการพลังงานแสงอาทิตย์ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่โดยการติดตั้งแผงผลิตพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาทําให้ผลิตไฟฟ้าได้เพียงพอกับความต้องการของอาคารมีการใช้แสงธรรมชาติให้ความสว่างในอาคารใช้มูลี่นอกหน้าต่าง ม่านบานพับภายนอกกระจกที่บังแดดนอกระเบียงเพื่อกำบังแสงแดดและความร้อนไม่ให้เข้ามาภายในอาคารเพื่อลดการใช้เครื่องปรับอากาศนอกจากนี้ยังมีระบบการใช้ประโยชน์จากน้ำเสียและน้ำฝนระบบถ่ายเทอากาศตามธรรมชาติและระบบการใช้พลังงานจากใต้พื้นผิวโลกส่งผ่านท่อที่วางอยู่ทั่วอาคารเพื่อให้ห้องอบอุ่น สื่อให้ผู้เข้าชมทราบว่าเมืองเชิงนิเวศวิทยาสามารถพัฒนาต่อไปอีกได้และให้ผู้เข้าชมได้เห็นตัวอย่างของบ้านที่น่าอยู่ทั้งบ้านสําหรับคนสาวใน,นาคตห้องต่างๆสําหรับคนสามรุ่นในอนาคตและบ้านสําหรับผู้สูงอายุในอนาคต การจัดแสดงเน้นการทำกิจกรรมร่วมกันของผู้ชมและการได้สัมผัสจริงซึ่งเปรียบเสมือนได้เข้าไปในโลกของเทคโนโลยีการก่อสร้างที่อยู่อาศัยในสมัยอดีตปัจจุบันและอนาคตอีกทั้งยังแสดงประโยชน์จากการใช้พื้นที่ใต้ดินที่สามารถใช้เป็นสถานที่จัดนิทรรศการโรงภาพยนตร์บนน้ำและเรียนรู้ความเป็นมาของอาคารบ้านเรือนอในนครเซียงไฮ้ในอดีต จากนั้นทรงพระดำเนินต่อไปยังศาลาบ้านตัวอย่างเมืองกรุงลอนดอนท่อประเนตรบ้านซึ่งนำม,มาจากชุมชนเบสเซตซึ่งย่อม,มาจากเบดินตันซีโร่อินเอร์จีเดเวล็อปเมนต์ชุมชนเป็นกลางในด้านคาร์บอนขนาดใหญ่แห่งแรกของโลกตั้งอยู่ตอนใต้ของกรุงลอนดอนบ้านที่นำมาแสดงเป็นบ้านในพื้นที่อุตสาหกรรมเก่าแต่ละหลังจะใช้พลังงานและน้ำในปริมาณร้อยละ30ของบ้านเรือนใกล้เคียง ชุมชนดังกล่าวยังรวมถึงพื้นที่ทำงานและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับชุมชนด้วยเนื่องจากได้ใช้พลังงานจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนซึ่งสร้างขึ้นจากพื้นที่นั้นเองจึงไม่ได้เพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากสู่ชั้นบรรยากาศการสร้างบ้านตัวอย่างกรุงลอนดอนนี้คำนึงถึงภูมิอากาศของนครเซี่ยงไฮ้และยังใช้พลังงานทดแทนด้วยทำให้ประหยัดพลังงานไปได้มาก นอกจากนี้ยังทอบประเนตนิเทศการผ่านสิ่งของในกระเป๋าเดินทางที่นำม,มาจากกรุงลอนดอนโมเดลโครงการเบสเซตและแผงผลิตพลังงานแสงอาทิตย์และทอบประเนตรการติดตั้งแผงผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ของ Eco House ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาบ้านตัวอย่างเมืองหนิงโป ศาลานี้เป็นบ้านตัวอย่างในเขตชนบทจากทั่วโลกเพียงแห่งเดียวที่งานมหกรรมเอ็กซ์โปโลกครั้งนี้คัดเลือกนำมาจัดแสดงบ้านหนิงโปได้สอดแทรกวิถีการดำรงชีวิตในหมู่บ้านเถงโถของเมืองหนิงโปมณฑลเจ้อเจียงรูปแบบภายนอกแสดงให้เห็นถึงหมู่บ้านกลางน้ำแห่งเจียงนานในเขตเมืองหนิงโปซึ่งเป็นเมืองน้ำที่ทันสมัยมีวัฒนธรรมและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายในบ้านจะแสดงผลงานด้านเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานลมและแสงอาทิตย์การปลูกต้นไม้บรรดาศฟ้าวิธีการกำจัดขยะและน้ำเสียนอกจากนี้ยังมีห้องจัดแสดงวิดิทัศน์เกี่ยวกับธรรมชาติที่สวยงามที่ผู้เข้าชมต้องนอนราบบนพื้นเพื่อเงยหน้ามองจอบนเพดานในระหว่างชมพื้นจะดันขึ้นมาเป็นเนินสูงต่ำไม่เท่ากันเพื่อนวดให้ร่างกายผ่อนคลายด้วย นั้นทรงพระดําเนินไปยังศาลาตัวอย่างเมืองนครซีอานวังซีอานเป็นโบราณสถานตัวอย่างจากทั่วโลกเพียงแห่งเดียวที่คณะกรรมาการคัดเลือกนํามาจัดแสดงภายในโซนปฏิบัติเมืองดีเด่นของการจัดงานมหกรรมเอ็กซ์โปโลกครั้งนี้ตัวอาคารสร้างจำลองตามขนาดจริงของตำหนักด้านทิศต,ตะวันตกของพระราชวังหลวงต้าหมิงจุดศูนย์รวมของการปกครองเศรษฐกิจและวัฒนธรรมสมัยราชวงศ์ถัง ภายในอาคารมีการฉายวิดิทัศน์ผ่านจอสามิติขนาดใหญ่ปัจจุบันนักโบราณคดีจีนกำลังปรับปรุงพระราชวังหลวงต้าหม,มิงขึ้นใหม่พร้อมกับปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบด้านเป็นสวนเพื่อให้ชาวเมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการอนุรักษ์โบราณสถานกับการดำรงชีวิตที่สมดุลสามารถทำควบคู่กันไปได้ หลังจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนศสาลาน้ำมันแนวคิดของการจัดสาลาน้ำมันคือน้ำมันเติมความฝันของเมืองสาลานี้ลักษณะรูปร่างภายนอกเรียกกันว่าก,กล่องน้ำมันหรือออคิวสื่อถึงชั้นหินที่มีน้ำมันใต้ดินกำแพงด้านนอกอาคารมีลักษณะคล้ายท่อส่งน้ำมันเรียงรายสานต่อกันใช้วัสดุจากแผ่น PC ประกอบกับเทคโนโลยี LED ภายในศาราจะแสดงเป็น3โซน ส่วนแรกเป็นส่วนปูพื้นฐานความรู้เบื้องต้นเรื่องความสำคัญของน้ำมันส่วนที่สองเป็นโรงภาพยนตร์สีมิติที่จะพาผู้ชมท่องโลกกลับไปในอดีตเพื่อค้นหาต้นกำเนิดการแสวงหาและประโยชน์ของน้ำมันส่วนโซนสุดท้ายเสื้อเห็นว่าถึงแม้ปัจจุบันโลกได้เข้าสู่ยุคเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำแต่น้ำมันปิโตรเลียมยังคงสารฝันให้มนุษย์ดำรงชีวิตสีเขียวได้ต่อไป พระเทพรัตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังศา,าลารวมบรรัทญี่ปุ่นแนวคิดของการจัดศาลานี้คือชีวิตที่น่าอัศจรรย์จากญี่ปุ่นโครงสร้างภายนอกประกอบขึ้นจากเหล็กรีไซเคิลแสดงถึงความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและมีการแสดงของหุ่นยนต์จิ๋วซึ่งห้อยหอนอยู่กับกำแพงศาลาด้านตะวันตกเพื่อแสดงถึงความก้าวหน้าและเทคโนโลยีที่ทันสมัยของอุตสาหกรรมญี่ปุ่น ภายในศาลามีโรงภาพยนตร์ฉายภูมิทัศน์และวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นนับแต่โบราณมาจนถึงปัจจุบันและห้องจัดแสดงของบรรษัทญี่ปุ่นนอกจากนี้ยังมีพัตคารมูราสกิที่บริษัทคิกค,คมาดำเนินการนับเป็นครั้งแรกที่พัตคารดังกล่าวมาเปิดในประเทศจีนพร้อมกับนำพ่อครัวญี่ปุ่นชื่อดังมาปรุงอาหารด้วย งานมหกรรมเอ็กซ์โปโลก2 0 1 0นี้จีนตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีผู้เข้าชมงานไม่น้อยกว่า70ล้านคนซึ่งนับตั้งแต่เปิดงานในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้มีผู้เข้าชมงานแล้วกว่า30ล้านคนเฉลี่ยว,วันละ4-5แสนคนศาลาที่มีผู้นิยมเข้าชมมากที่สุดได้แก่ศาลาซาอุดิอาราเบียศาลาประเทศจีนและศาลาประเทศญี่ปุ่น ส่วนสาลาประเทศไทยติดหนึ่งใน10อันดับสาลายอดนิยมมีผู้เข้าชมแล้วเกือบ3มล้านคนหรือเฉลี่ยวันละประมาณ38,000คนในการเข้าชมศาลาแต่ละแห่งนั้นผู้จะเข้าชมต้องเข้าแถวคอยสาลาที่ได้รับความนิยมมากต้องเข้าแถวคอยเป็นเวลานานหลายชั่วโมงเช่นสาลาน้ำมันศาลาซาอุดิอาระเบียศาลาประเทศจีนศาลาเหล่านี้ต้องเข้าแถวคอยนาน6-7ชั่วโมงกว่าจะได้เข้าชม ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบร,รมราช,ชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอบพระเนตรศาลาบริษัทว่านเคอที่เน้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตัวอาคารศาลาสร้างจากวัสดุฟางข้าวสาลีธรรมชาติสีเหลืองทองเปรียบเหมือนกองฟางเจ็ดกองตั้งอยู่ล้อมรอบไปด้วยพื้นน้ำกว้าง1,000ตารางเมตร ซาลาว่านเครนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า249 0ซึ่งเป็นปีที่จะครบรอบ100ปีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนบ่งบอกถึงความพยายามที่จะพัฒนาอย่างยั่งยืนและทำให้โลกนี้น่าอยู่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมภายในศาลาจะแสดงภาพสื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ธรรมชาติกับเมืองที่ต่างต้องเกื้อหนุนและเคารพซึ่งกันและกันเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน และยังสื่อถึงบทบาทในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของบริษัทนี้โดยเฉพาะการอนุรักษ์ลิ่งนมนทนยูนนานโอกาสนี้ได้ท้าพระเนรวิดิทัศน์เกี่ยวกับการรณรงค์การนำขยะกลับมาใช้ใหม่ในไต้หวันและผลงานของบุคคลที่มีส่วนช่วยผลักดันการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในจีนแสดงให้เห็นว่าแต่ละคนสามารถทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้ สมเด็จพระเทพร,รัตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีททอพระเนตรนิทศการและวิดิย์ต,ต่างๆด้วยความสนพระทยยิ่งจนกระทั่งเวลา21นาฬกาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งสเสด็จพระราชดำเนินกลับโรงแรมที่รททประทับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนกครซิงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน